จะวันนี้จะมาผัดมะเขือยาวนะคะกับหมูสับใบโหระพา เอามะเขือลงผัดน้ำมันนิดหน่อย นะคะ แล้วเราเตรียมไว้ก็คือกระ <coughs> กระเทียมค่ะ หมูสับ เต้าเจี้ยว ใบโหระพา พริกแดงเหลือง เอ่อ น้ำปลา หายไปไหน น้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ จะใส่น้ำมันหอยก็ได้นะคะ ดิฉันไม่ค่อยชอบใช้นะคะ เนี่ยเราก็ผัดไว้ ทอดมะเขือไว้ก่อนพอสุกนะคะ แล้วก็แหวกมะเขือไว้ข้างๆค่ะ เอากระเทียมลงเจียวค่ะ หรือจะเจียวกระเทียมก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่หมูสับ น้ำน้อยก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ให้มันน้ำขลุกขลิก ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เวลาจะ จะนั่นชิมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะ เพราะเต้าเจี้ยวเนี่ยมันเค็ม เต้าเจี้ยวเค็มแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย แล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ เต้าเจี้ยวมันเค็มแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เราต้องชิมดูก่อน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ มะเขือผัด น่ากินไหมคะ ดิฉันชอบ อร่อย มันง่ายๆ ขอบคุณ